ปลาน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ปลายังบ่ทันใหญ่ นะน้อยก็ ลื่นมีได้ทางนี้ก็ได้ นี่ ปลาเข่ง จัดไปนี่ ตัวใหญ่กระทือแล้วพี่น้อง โอ้นี่ อืมกระปูก็เก็บมากระปูก็อ่า สองตัวกระปู เอา กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บัดสุขุสุคน ผมมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยในช่องบ่าวยา PhuThaiBanna คือเก่าคือเดิมพี่น้อง วันนี้ก็ออกมา เชื่อเบ็ด เชื่อเบ็ดแล้วก็ นี่ถือของเอาน้ำมื้อนี้นะ แล้วก็ถือเสียมมาน้ำพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาขุดจิรอน้ำถ้าว่าฝนมีตกนะแต่ว่าตอนนี้ก็ฝนก็ยังไม่ทันตกแต่ว่าก็เริ่มยิบละ ถ้าฟังเบิ่งกันฝนมีตกก็ว่าสิขุดกิโล นะก่อนอื่นก็ ซื้อเบ็ดยายเบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย เอา หลังจาก เสียบคันเบ็ดแล้วเลยพี่น้องนะ ขี่ได้เลาะ ยามก่อนจังหน่อย เลาะคืนก่อนเลาะยามคืนก่อนแล้วก็สิได้ไปหาขุดจีโปม จีโปมจีล้อนะนะ แต่บางที่ก็ไม่ได้ขุดดอกจีโปมก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกฝนพลอยลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิเลยเลาะยามมันก่อน ฝนนี่ก็ตกอลิอลอฝนนี่ก็ได้จนไม่ได้อันหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มันพอห่มนะมันพอนอนห่มผ้าอยู่แล้วนี่นะ แต่กะ นอนห่มผ้ากับบ่มีอยู่นี่กินพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาหาเชื้อเบ็ดในนี้ละหาอยู่หากินนี่ละพี่น้องเอ้ย ถือละ ปลาน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ปลายังบ่ทันใหญ่ อ่ะน้อยกะ ลื่นไม่ได้ทำนี้ก็ได้ นี่ ปลาเข่ง ถ้าว่า คือตะเก้านี่ปลาเข่งทำนี้นี่ถือนี่ไม่ได้ปลดได้พี่น้องเอ้ย ปลาเอาไว้ให้ปลาคอมากินแต่ว่า เดี๋ยวนี้ปลาคอกับมันมีค่อยลายแล้วปลาเก้านะ มีแต่ปลาไหม้ทั้งหมดจุลายนะลูกมัน คืออันสี่ห้าปีขึ้นหลังนี่โอ้ ปลาเข่งชื่อนี่ไม่ได้ปลดได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาให้มันอยู่นี่ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวมายามน้ำหลังอีก ปลาขอมากิน เอาวันนี้ไปหาล้างไม้ก่อน ถืออะไรหลังนี้พี่น้องเอ้ยนี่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  โอ้นี่ นี่ ปลาขาวตัวนี้ ปลาขมุน สื่อของเลย เรียบร้อยเอาจัดไปสองแต้มพี่น้องเอ้ยตัวน้อยๆทั้งหมดเด้อ นี่หลังนี้ก็น่าจะถือเบิ่งกันนี่ ดึงไปอยู่ ปลายังวะ ปลาเข็งนี่ล่ะ นี่ ปลาเข็งอีกแล้ว จัดไปจัดไป พอได้เล่ม ลื้นอยู่ล้าพี่น้องเอ้ยอยู่ล้ากับไม่ได้กิน นี่ละชีวิตก็ได้ชีวิตประจำวันก็ดิ้นรนพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้ ต้องหาไปเรื่อยๆ หลังนี้ก็น่าจะถืออีแล้ว นี่ โอ้ยหลุด เอาลุ้นหลังต่อไปเรื่อยๆ หลังนี้นะหลังนี้นี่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  ถือบอกว่า เอาสมอย หลังนี้กันนี่นี่นี่ หอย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  โอ้ ตัวใหญ่ตัวตัวนี้ นี่ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง บ่าเต็มใหญ่ได้ตัวนี้เชียว จัดไปนี่ ตัวใหญ่กระทือแล้วพี่น้อง ตัวช่ำนี้นี่ปลาเก้าตัวช่ำนี้นะ แต่ตัวช่ำน้อยๆที่นี่นะปลาไหม้สมมติอันนี้นะปลาเก้าแล้วนะแม่มันสมบึง อ่ะ กดเอาก่อนบัดนี้ ปลาขอปลาดุกยังบ่ทันถือพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาเค็งทั้งหมดเดี๋ยวนี้ เอาเชื่อคือเก่ายังยังบ่ทันร้อนอยู่ เอาบัดนี้ ไปเลาะเบิ่งหาขุดเบิ่งจีล้อก่อนพี่น้อง อาจักทีเห็นคุยมันหรือบ่ได้เจ้าว่าฝนตกค่ำมัน คุยมัน ยังเห็นคุยมันทันละพี่น้องเอ้ยยังเห็นหูมัน เดี๋ยวไปหาขุดลองเบิ่งก่อนคันถ้าว่า พอได้ก็ขุดนะคันว่าขุดไปคันมันเห็นหูมันก็ยา มีแต่ดำเนินการ ยามเบ็ดไปเรื่อยๆ เชื่อเบ็ดไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินนะ พอได้เลี้ยงพอได้เลี้ยงปลาเลี้ยงท้องพี่น้องเอ้ย เขาก็ถือว่าเริ่มเป็นกอละเขียวละเดี๋ยวนี้นะ คุยจีล้อก็ค่อนข้างจะหายากพี่น้องเอ้ยแทบจนเบี้ยเห็นนะ มันนะฝนตกลึบมาแล้ว ฝนตกละคุยมันก็เลยจานหมดนะ ก็สิประมาณนี้นะหูนี้นะนี่ จนมีเห็นพี่น้องเอ้ย ตัวเริ่มมันคุยง่ายๆนี่ก็เห็นนี่แบบนี้ ก็เป็นคุยเลยนะ นี่ก็จังแม่นจังมีแม่นดอกนี่ก็เดี๋ยว ขุดลองเบิ่งก่อนว่ามันสิแม่นอยู่บ่ เออแม่นจะเจอได้พี่น้องเอ้ย แม่นจบเจือ ค่อนข้างจะหายากเพราะว่าฝนตกได้เลย สับว้าย ขุดคุ้งลงไปสับพี่น้องเอ้ย นี่ มันเป็นห้าไม้นะซ้ำห้าไม้อ้อเลยซับจิโร่ ขาดเครื่องเสีย เอาเดี๋ยวขุดตัวไม้พี่น้องเอ้ย ขุดกินนี่ซับกินนี่นะ ได้เสือพี่น้องเอ้ย โอ้ ประมาณนี้นะ เอาขุดจีล้อก็ได้บัหลายพี่น้องเอ้ย ได้ไม่หลายไปเลยนี่เอาไปชนกินนี่ก็เอาพักอีตู้ นี่ปิ้งอยู่ไหนทาง หลังนี่พี่น้อง โอ้ปลาคอพี่น้อง นี่ โอ้นี่ เอาจัดไป ปลาคอ ตัวนี้ก็ ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าใหญ่ใช่ไหมนะ ช่วงลายน้อยกว่านี้ช่วงลายนะ โอ้ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ ฝนกระกระดออันนี้ ล่มบัดนี้นะฝนฝนก็ไม่ได้แห้งเนาะล่มสลายสลายแห้ง อ่าโอเคขอชื่อเดี๋ยวนี้พี่น้อง อืมเอาของเลย นี่ ลมมาได้บ่นี้ฝนยาแล้วก็ เอา มาเอาเถินแล้วก็ค้ำพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหันเฮ็ดนี้ผู้โง่ไล่แบ้ค้ำพร้อม เอาเบิ่งปลาเฮาบัดนี้ ปลาเฮาก็ถือว่า ได้อยู่นะพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินบ่ได้หลายดอก อืมกระปูก็เก็บมากระปูก็อ่า สองโตกระปู นี่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย หมูดนี้โอ้แต่ปลาเค็งปลาโค ปลาขาวก็มีนี่ ปลาโคสามตัว สี่ตัวนี่น้อยอะไรตัวนี้ก็ นิ้วก้อยนี่ละ พอดีได้สิบตัวพี่น้องเอ้ย สิบสองตัวนี่ กระปูสองตัวพอดีได้สิบสองตัว
ดำขาวกับจูขาวดำขาวเลย
แม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม ตัวเดียวกับลูกตัวนี้
ลูกเบ็ดเถิงนั่น ช่วงละช่วงละงามเบ็ดเถิงนะ
งามเลยงามไง
สิได้เบ็ดเถิงเอาเนาะ ถ้ามันมีไปนั่นนะเสือก็จงไว้แต่ละใหญ่คักพอดีแม่เอานะ อ่าเดี๋ยวใส่ปลาก่อนบัดนี้พี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็ น่าจะเป็นแกงนะมื้อนี้ก็ได้ นี่ ต้องใส่ต้องล้างละเอียดเด้ปลายามนี้เด้ หนึ่งมาเข้าก็เอาขี้กระเดือนเชื่อนะพี่น้อง เยอะหมดกะ
ไง บอกไม่ใช่กิน
ล้างคักๆพี่น้องเอ้ยปลายำนี่ ลืมเขาเบิ่งกิโลเลยพี่น้องเอ้ย กิโลก็ได้บ่หลายดอกกิโลก็ได้ นี่ แถมแถมแถมนี่ สองสี่หกแปดสิบ ได้สิบปลายโตปลายมันน้อยนึงปลายก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้มีลายก็ ค่อนข้างขุดหญ้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันเห็นคุยมันฝนตกอัน ลึบคุยมันละ นี่ก็ขุดก็ หาคูเอาได้กับปานนั้นเห็นหูมันแล้วก็ขุดเลย บางคุยก็เห็นอยู่น้อยนึงพอแต่น้อยนึงนะพอแต่มันจะลึบแล้วนะ ก็เลยได้บ่หลายนะ นี่แต่ปลาก็ได้ชั้นนั้นละพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็ซ้ำนี้ละ ก็ลื่นอยู่ลาได้ลื่นไม่ได้หามัน โอ้ชิงไข่ลงไป หมกเป็ดลงไปพี่น้อย เกลือ เอาเจียวตำแล้วแล้วพี่น้อยมาเอาเชียวหม้อเลยได้ นี่ตอนนี้ขลุ่น โอ้ไฟก็บ่ค่อยลุกปานใด ถือว่าพดแล้วพี่น้อยพดก็พดมีแห้งไปเลยไฟมีแห้งไปด้วยนะ เดี๋ยวเอาปลาลงไปเลยบัดนี้ ปลาก็เอาทุกแต่ปลาเค็งปลานี่แหละปลาคอนี่แยกนะฮะพี่น้อง เออสารตราพุ่นปลาคอนะ นี่ ตามโดยผักปะนี่ ผักไอตูผักชมพอดีแล้วก็มีผักกระแยงหน้านำพี่น้องเอ้ยนี่ หลังจากนั้นก็ใส่เป้งนัว ใส่เป้งนัวก่อนเพื่อนบัดนี้ เอาลงไปเป้งนัว บอกคอยลุกปะไดไฟกัน อ่ะชุบแล้วพี่น้องเอ้ยปรุงก่อนบ่นี่ เรียบร้อย หลังจากแกงปลาชุกแล้วพี่น้องนี่มาค้างหม้อตัวนี้โต หม้อปลาโคนตัวนี้ ต้มหม้อตัวนี้นะ ค้างแล้วก็นี่เอาจิงไข่ลงไป เอาหมกเพชรลงไปสามมะ ตามด้วยเกลือ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัน ป่นปลาตัวนี้ก่อนบัดนี้ปลาคอนี่ได้ป่นเอาได้ปลาคอนี่นะ นี่ หมักเพชรกับสามมะนะเพชรกับ หลังจากตำหมักเพชรแล้วนะ เดี๋ยวเอาปลาลงไปเลยบัดนี้ นี่ใบเอาได้ปลากะ แยกชิ้นส่วนมัน กลางมันห่ออ้อกลางมันกัน บัดนี้เอาปลาใบลงไปกับ ตำ พอบ่เอามุนได้บ่เอามุนหลายเอาพอประมาณ นี่ท่อน้ำลงไปเลยบัดนี้ เสียงก็อาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกอยู่ดีนี่กะ เพราะว่ามุ้งสังกะสีพี่น้องเอ้ยมันดังดังซาซาสิ เฮ็ดคลิปกะถือว่า คันฝนตกระยะเลยพี่น้องเอ้ย ค่อนข้างจะมีเป็นตะเบิ้งปะเลอ นี่ สังกะสีทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย ฝนตกย่ำเลือดแล้วก็คาดทุกพี่น้องเอ้ยนี่ เปะเบิดนี่นะ ยันขลาบขลาบเฮือนก็ได้ โอ้ยเนี่ยนี่เสือ ตายตายพี่น้องแบบนี้เสือ ต้องอย่าหือเขิงหือของเอาอะไรเนี่ยนี่พี่น้อง เก็บผ้าเก็บแพร่เอาอะไร ฝนตกยามเลิกกันในนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ง่าย เอา ฝนตกยามเลิกกะ คาดทุกพี่น้องเอ้ยยามนอนก็ได้ พัฒนะอยู่แต่ละมื้อกะ นี่ พอผลฟีดเข้ามาพี่น้อง นั่นเอง พัฒนะขึ้นผลฟีดเข้ามา มันอยู่มันนอนกะ นี่เอาลูกกินนมอยู่ แต่รัตนาพุ่นกะ เด้ คนก็เอาลูกกินนมอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าโตนั่นนี่เสือ นี่แหละจะภาพเฮิรนชาติพี่น้องเอ้ยโห เนาะ ลายพลับพลับมาแต่ผู้ โหนี่พี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ก็ถือว่าผลได้เช่าแล้วพี่น้องเอ้ย กระดาฝนตกมาเลยแล้วก็ถ่ายคลิปเนี้ยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ยินเสียงเลยได้ยินแต่เสียงฝน <laughs> นี่เฮิรนก็สภาพเฮิรนก็สิประมาณนี้เป๊ะบ่ล่ะ กันฝนตกคอยใครแน่มันตกแห้งสิลำบากเลย อ่ะก็กินกาถือว่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แกงปลาแล้วก็อันนี้ ป่นปลาตัวนั้น ป่นกระปูตัวนั้นนะ เนี่ยกับก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยนี่มะเขือกับมะกะถิน มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรงเดียวพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็ กินเพื่อกินมันเลย ลูกให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเอาเอาลูก รัตนาเพิ่นกะ ค่อยกินก้อน กินก้อนแล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมากินแล้วก็ค่อยเบิ่งลูกนะ มา แซ่บๆเดียวนี้ เนี่ยกับก็มีแต่มะกะถินพี่น้องเอ้ย อืม ฝนตกกะ ดังขนาด เพราะว่ามุงสังกะสี อืม เข้าท้ายอยู่คักอยู่ ได้หมดลายพี่น้องเอ้ย ว่าจะได้อยู่ได้กิน นั่งท่านฮอดยามมันคักเสือเบ็ดกะ ป่นกระปูตัวนี้ ยังท่านฮ้อนยามเชื่อเบ็ดคักก็เลยไปน้อย ปลายังน้อยอยู่ ปลาใหญ่ยัง ปลาใหญ่โบราณปลาใหญ่ ปลาเยอะอึดแล้วเดี๋ยวนี้ มีขึ้นตะเก้า ตะเก้านี่โอ้เชื่อเบ็ดจำนี้นี่ พอได้ <coughs> คือตะเก้านี่ เชื่อเบ็ดนี่ถือปลาเค็งนี่ไม่ได้เอานะพี่น้องเอ้ยไม่ได้ปุดอะไร ปะก้อนพยายามรอบหน้ายังยังเอานะ ยังเถอะมากอ่ะกระปูกินนี่ คือปลาเค็งอะไรกระปูมากินนะถือเบ็ดนะ แต่ว่าปลาเค็งกินเบ็ดนี่เฮาเฮาไม่เอานี่โอกาสได้ปลาใหญ่เลย มีโอกาสได้ปลาใหญ่ ปลาคอมากินปลาเค็งนี่เลย คือสองโต้นะ หลังนึงได้สองโต โอ้ปลาเค็งนี่ได้บีได้ใบได้ปลาเค็งนี่ นี่กลางลาย ชิ้นมันนัวปลาเค็ง สีตะกร้างมันลายไปน้องเลย สีมันนัวเขาก็สีมัน เพิ่นก็ไป เอานมฮลุหากะมาพี่น้องเอ้ย ลูกให้
อืม อืม
ค่อยก็กินจนเบิดถ้วยหนึงละกินท่ากะ
อืม อืม
แกงน้อย <laughs> แกงน้อย แกงลายอยู่บ่เบิดอ่ะ
หมดหวังเขาแล้วเขา
มาหืนเยอะหืนเยอะแซ่มามาไอ้
เขาสวย
ขาน้ำท่วมเนี่ย น้ำจืมเนี่ยเป็นเลย
มันมีแบบ
คือว่าตัวขาวนี่พ่อกินอยู่ตัว
ผูกขาวเลย
ตัวขาวเขาเอาไว้แล้วนน อืม เยอะเข้มอันนี้กัน
อืมตัวนี้
คนนี้นี่คือจะกินกลับไป
อืม โอเค มันเป็นมุด เรา หมูสับตา แบบหลอกมันเป็นเหลือง
สักหน่อย
มันก็ มันเอาตัว แมลงที่นอนก็ทำเลยละมานอนกับซุ้มมา
อืม
เอ๊ะอืม อ๋อ มีอันนี้ก็ ผีมั้งนะ ยำมั้งผี
คลิปนี้ก็ถือว่า ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเอา ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกการติดตามรับชม คลิปหน้าพี่น้องมาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนฝนก็ตกอยู่